รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สน.แสนแสบ
สน.แสนแสบไขคดีบันเทิงแสบวันนี้พบกับคู่รักเด็กแนว แอมมี่ไอด้าสอเตียงหักหลังไอด้าโพสต์ไอจีเศร้าในวันเกิดลูกสาวว่าคนที่คิดนอกใจคนนั้นไม่ใช่คน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการสน.แสนแสบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสน.แสนแสบครับ วันนี้เราจะมาไขคดีบันเทิงแสบแบบสดๆกันนะครับ ไอ้ มานี่
โทษครับ
ไอ้นี่ไปตีอะไรเรา
เห็นของเล่นแล้วมันทนไม่ได้ครับผม
แทบอยากเอาคาถามาควงตรงนี้
สวัสดีเฮียครับ
สวัสดีครับก็ว่าหายไปไหน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสน.แสนแสบเราจะมาไขคดีแสบแบบสดๆกันครับ
พูดไปแล้ว
ครับผม
แต่เอ๊ะทำไมวันนี้มีกลงมีกลองอะไรมาตั้งนี้ด้วยครับว่าที่อาสาอาร์ตครับ
นี่ฮะเสดูครับ
ฮะ
ดูชื่อวงเสก็คงจำได้
โอ้ is act
เดี๋ยวฮะเส มากันทั้งวงเลย
โอ้โทษครับ ดูอยู่ข้างนอกป่ะไม่รู้
มากันทั้งวงเลยครับผม
ไอแซค
นิวตัน
เฮ้ยเอ๊ะเองด้วย
ครับผมขอโทษครับ
โอ้ช็อตเองด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกับการกลับมาอีกครั้ง
ของ
ไอแซคเหรอ
นิวตัน
เขาก็บอกว่าอย่าตลก
อ๋อครับ
พอแล้วเนี่ยกดเอฟเฟกต์กันไม่ทันแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ เอาล่ะวันนี้เจอแน่นอนนะครับ
แฟนๆของไอแซคอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่นะฮะแต่เราต้องมาเริ่มความแสบกันที่คอนเสิร์ตนี้กันก่อนนะฮะกับ
ครับ
25 ปีมิสเตอร์มอสนะครับผม
นี่ก็เป็นปาร์ตี้ที่สนุกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในรอบ 25 ปี
ครับ
ของพี่มอสปฏิภาณนะครับตอนนี้จำหน่ายบัตรพร้อมกันวันที่
ครับ
12 กันยายน
ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วนะตอนนี้บัตรมีราคา 1,300 1,200 บาท 1,500 บาท 2,000 2,500 บาทแล้วก็ 3,000 บาทนะครับ
ปาร์ตี้ของเราจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 30 พฤศจิกายนนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรามีน้ำจิ้มให้ชมมาเล็กน้อยว่า
ครับ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี้จะมีอะไรบ้างมีส่วนผสมอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ครับ
พฤศจิกายนนี้ ผู้ชายคนนี้ กำลังจะมีปาร์ตี้ที่สนุกและยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 25 ปี ปฏิภาณปาร์ตี้ 25 ปีมิสเตอร์มอส พร้อมแก๊งเฟี้ยวเงาะสุดซี้มา reunion กันอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นที่ยังอินกันถึงทุกวันนี้ อ้อมสุนิสา พี่น้องคนละมุม กบแท่ง มอส น้องสาวตัวแสบอมิตาทาทยัง และการพบกันครั้งแรกบนเวทีเดียวกันของเพื่อนซี้สุดสนิทเต๋าสมชาย บอกแล้วว่าปาร์ตี้ครั้งนี้มอสจะรวมเอาความสนุกไว้มากที่สุดในรอบ 25 ปี แล้วคุณพร้อมจะมาปาร์ตี้กับมอสหรือยัง ล็อกคิวปาร์ตี้ 29 และ 30 พฤศจิกายนนี้ที่ Royal Paragon Hall
เสครับ
ครับ
แอบได้ยินมาว่าบัตรเดินเร็วมาก
เดินมาคนมาซื้อไปเยอะ
ใช่ครับเส
ครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดอยากดูคอนเสิร์ตนี้รีบไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคร
แฟันพี่มอสอย่านิ่งนอนใจนะ
บ ใช่
รีบไปซื้อกันนะครับ
เอาล่ะครับเสครับผม
เฮ้ยอะไรอะ
ตอนนี้มีเรื่องราวที่หลายๆคนมาลงบันทึกประจำวันไว้
ครับ
นะฮะแล้วก็ข่าวที่มาลงบันทึกประจำวันสองข่าวแรกนั้นเป็นข่าวของพี่พิมพิมดา
อู้ตาย
กับพี่ว่าน อะไรยังไงสิเดี๋ยวต้องไปดูกันและอีกหนึ่งข่าวครับเส
ครับผมเป็นข่าวของปุ๊กลุกฝนทิพย์
กับใบเตยอาสยาม
โอเค
ครับผม
จะเป็นยังไงไปดูเลยกับช่วงลงบันทึกประจำวันครับ
ครับผม
ช่วง ลงบันทึกประจำวัน ออกมายอมรับแบบเต็มปากเต็มคำว่ายุติสัมพันธ์รักกันอีกรอบแบบแน่นอนแล้วสำหรับนักร้องและนักแสดงสาวพิมพิมมาดาบริรักษ์สุภกรกับนักร้องหนุ่มว่านธนกฤษพานิชวิทย์ที่ก่อนหน้านี้สาวพิมได้โพสต์ความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมว่าได้ยุติความสัมพันธ์ว่านลงแล้วและขอให้เข้าใจตรงกันงานนี้เมื่อมีโอกาสได้เจอตัวสาวพิมทั้งทีก็ต้องให้เจ้าตัวได้ยืนยันแบบชัดเจนว่าตอนนี้ยังติดต่อกับว่านอยู่อีกหรือไม่แล้วเป็นเพราะสาเหตุใดที่ต้องปิดฉากรักอีกครั้งต้องให้สาวพิมพ์ได้เคลียร์กันเลย
ก็คิดแล้วว่าเราพูดแล้วมันก็ชัดเจนเนอะก็เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะคือทุกอย่างก็ปกติอ่ะก็ยังยืนยันว่าเราก็ยังปรารถนาดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ปกติ โอเคมากค่ะโอ้เราอย่าไปลง detail ดีกว่าเนอะมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนนะพิมรู้สึกว่าพิมไม่สามารถลง detail ให้แบบเข้าใจทั้งหมดได้ค่ะมันหลายปัจจัยค่ะพิมพูดได้เท่านี้จริงๆบางทีการเป็นแฟนกันหรือว่าใช้คำนี้มันอาจจะทำให้เราทะเลาะกันมากมาก กว่าปกติแต่ถ้าพอถอยออกมามันก็เป็นเพื่อนกันมันก็ไม่มีการวิวาทกันคืออย่างที่บอกว่า เราอย่าเพิ่งไปพูดถึงตรงนั้นเลยดีกว่าค่ะเราทำวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้และวันต่อๆไปให้มันดีไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดพักก่อนเนาะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงระยะทำใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรียกระยะอะไรอ่ะรู้สึกเรียกว่าระยะต้องลุยทำงานนะคะแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรแต่ก็อาจจะพักสักแป๊บนึง อยู่กับตัวเองบ้าง
จู่ๆก็ถูกเมาว่าเกือบจะกินเกาเหลาชามโตกับนักร้องสาวนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันซะแล้วหลังจากไปร่วมงานแต่งของพี่สาวคนสนิทพิงกี้สาวิกาก็มีคนลือกันว่าทั้งคู่เกิดคอมเมนต์กันในงานทั้งที่ไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้บ้างก็มองว่าหรือเป็นเพราะสาวใบเตยเองสนิทกับสาวแตงโมภัทรธิดาอดีตโจทย์เก่าหรือเปล่าเจอแบบเนี้ยให้สาวปุ๊กลุกมาเคลียร์กันเลยดีกว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะอย่าเชื่อมโยงเลยดีกว่าไม่มีอะไรค่ะ
ในงานได้เจอกับเขาไหมครับ
ได้เจอไหมหรอจริงๆคนเยอะนะคะงานพี่พิงกี้ถ้าเกิดใครไปมีมุมถ่ายรูปเยอะมากก็คงไม่ได้เห็นทุกคนนะคะ
มีคนบอกว่าแบบไม่ร่วมเฟรมกัน
โหไม่เกี่ยวค่ะถ้าถ่ายรูปก็ถ่ายได้ไม่มีอะไรเลยไม่ได้เชื่อมโยง
ได้ถ่ายไหมคะ
ไม่ได้ถ่ายค่ะวันนั้นถ่ายกับพี่พิงกี้กับพี่เพชรแค่นั้นเองค่ะไม่ได้ถ่ายกับใครเลย
บอกว่ามีคนไปดูแนวลาดไลลาดลาวก่อนว่าห้ามเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ย
โหคงไม่ได้ไหมถ้าจะนั่งเดินว่าอุ้ยใครสวนกันคงไม่ได้เดินพอดีนะ <laughs> ก็ไม่มีค่ะไม่มีใครค่ะเคยคุยไหมเหรอคะก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็คุยกันตรงๆอะไรเงี้ยมันเหมือนไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ
เหมือนจริงๆเขาเมาว่าเหมือนใบเตยก็สนิทกับทางฝั่งนางเอกผลไม้ทำให้แบบ
ชื่อย่อมาเต็มเลยอ่ะวันนี้ <laughs> สมองเริ่มเบลอแล้วก็ไม่มีอะไรกับใครค่ะก็อย่าเชื่อมโยงเลยดีกว่าไม่มีอะไรจริง
คือถ้าสามารถทำงานร่วมกันได้
ร่วมได้ทุกคนค่ะ
นางเอกชื่อผลไม้
ครับ
ชมพู่
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่
ใครไหมฮะ
สตรอเบอรี่
เอาจริงเราอยู่วงการนี้มาไม่เคยได้ยินนางเอกสตรอเบอรี่
ลำไยเอา
พี่ลำไย
พี่ลำไยไง
อ๋อพี่ลำไยครับผม
ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน
ครับผมหน้าจอขึ้นให้แล้วว่าเป็นแตงโมฮะครับผม
เอาเหรอ เราก็กลัวโดนฟ้องโดนอะไรด้วยนะฮะ
ขอโทษทีนะครับ
ก็เคลียร์กันไปแล้วสำหรับ2คดีแรกนะครับ
อีก3คดีแค่2คดีแรกยังแสบไม่พอครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
มาที่เคนภูภูมิบอกว่าตอนนี้สนิทน้ำตาล
เอาเหรอ
ใช่น้ำเบาหวานขึ้นนะช่วงนี้
ไม่ตลกไม่อย่าตลกน้ำตาลพิจักขณา
อ๋อครับ
น้ำตาลพิจักขณานะครับ
เครื่องติดมันอยากเลย
เข้าใจ
ครับ
ส่วนคดีที่2ครับ
ครับผม
ตอนนี้ทิสา โพสต์ IG บอกว่าห่างกันแล้วกับกันนภัทร
เอา
แล้ว
เดี๋ยวติดตามข่าวนี้นะครับอีกหนึ่งข่าวครับคริสหอวังแจงเรื่องของการโพสต์ IG ให้แบบรักตัวเองเกี่ยวข้องอะไรกับไฮโซเซนหรือเปล่า ลงบันทึกประจำวัน3ข่าวนี้เชิญครับ
3ข่าวนี้นะ
นับวันยิ่งดูสนิทสนมกันขึ้นทุกทีแล้วสำหรับหนุ่มเคนภูภูมิ และสาวน้ำตาลพิจักขณาที่ซี้กันถึงขนาดที่มีฉายาเรียกกันเหยินเล็กเหยินใหญ่แหมแซวกันหวานน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบเนี้ยความสัมพันธ์ตอนนี้ยังไงกันแน่ ยิ่งช่วงนี้ดูสนิทสนมกับสาวน้ำตาล หลายคนเลยมองว่าหนุ่มเคนเริ่มห่างกับสาวใบเตยพรพจีแล้ว งานนี้หนุ่มเคนจะว่ายังไงรวมถึงอีกประเด็นที่ว่าสนิทกับสาวน้ำตาลจนหนุ่มไผ่พาทิตไม่ยอมให้ทำงานร่วมกันอีกเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แถมล่าสุดมีข่าวแว่วมาอีกว่าหนุ่มเคนขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีไปซะแล้ว เห็นว่ากว้านซื้อที่ดินกว่า 50 ไร่เพื่อเตรียมทำธุรกิจยังไงครับ ชี้แจงหน่อย
ก็สนิทกันอยู่แล้วครับ สนิทกับน้ำตาลอยู่แล้วด้วยแหละ ตั้งแต่การถ่ายละครหรืออะไรมานะฮะมันคือเรื่องจริงไม่ใช่ฉายา <laughs> อย่างที่บอกครับเราเคยรู้จักกันมาตั้งแต่โอ้โห 3-4 ปีแล้วอะไรเงี้ยเหมือนการได้มาเจอกันมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเจอเพื่อนอ่ะมันก็เลยคุยกันได้จริงไม่ได้ห่างนะก็เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรที่แบบคืบหน้าหรืออะไรเลยก็พยายามเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆแถวบ้านครับที่สิงห์บุรีครับมันเป็นเหมือนที่นาจัดรูปอะครับผมแล้วก็ซื้อไว้เผื่อถ้าเรามีเยอะๆเราก็อาจจะ
ย่านไหนย่านไหน
หาช่องทางที่มันทำธุรกิจของเราต่อไปได้อะไรเงี้ยใช่ครับก็ตั้งใจให้มันถึง100ครับ แต่ก็ต้องพยายามก็เกือบๆครับผมว่าไม่ยากนะครับก็เป็นเพื่อนเหมือนเดิมก็ยังคุยกันเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกอะไรเงี้ยครับผมว่าไม่ยากแน่นอนนะ
แสดงว่าข่าวนี้ไม่จริงเนาะ
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
เรียกได้ว่าอินสตาแกรมส่วนตัวของแต่ละคนก็เป็นที่ระบายความรู้สึกของเจ้าของได้เป็นอย่างดี ล่าสุดนักแสดงสาวที่สาววริธิสาก็โพสต์ดราม่าทำนองน้อยใจใครบางคน จนคนก็ตีความไปว่าสาวที่สามีปัญหากับหนุ่มคนสนิทอย่างกันนภัทรซะแล้ว เพราะทางหนุ่มกันเองก็มีข่าวว่าไปใกล้ชิดสนิทสนมกับนักแสดงสาวจิ๊บที่ร่วมงานกันในละครเวทีด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้สาวที่สาน้อยใจ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่สาวที่สาถูกวิจารณ์ว่าฝีมือการแสดงไม่พัฒนา เจอแบบนี้หน่อยบ้างไหมจ๊ะ
เรื่องทะเลาะกันนี่อาจจะ เขาเรียกว่ายังไงอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้าง เรื่องการโพสต์ข้อความใน Instagram หรือว่าการเจอแบบข้อความอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าไงโดนๆเด็ดๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็มีโพสต์บ้างอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันคือเหมือนต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็แทบไม่ได้คุยกันเลย
เราแบบขี้หึงมากอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าเป็นเหตุ
ไม่ค่ะไม่คือเรื่องงานเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ยุ่งเรื่องงานของเขาคือ จะแยกกันอยู่แล้วค่ะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวปกติเราก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะคะแล้วก็คอยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะคือเรารับฟังทุกคำแบบติคำชมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วจริงๆเรื่องละครเนี่ยหนูจะรับตามผู้ใหญ่อะค่ะคือเราไม่ได้เลือกบทอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ให้มาเราก็เล่นค่ะ
มีจะเรียนการแสดงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็มีค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาวที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นที่ติดตามของชาวโซเชียลตลอดสำหรับสาวคริสหอวังที่ล่าสุดโพสต์ข้อความว่าให้รักตัวเองลงอินสตาแกรมจนทำเอาคนมองว่าเธอกำลังมีปัญหากับความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มนอกวงการอย่างไฮโซเซนหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดทางสาวคริสก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าว พร้อมทั้งประเด็นที่มีคนวิจารณ์ภาพเต้นบัลเล่ของเธอที่ฉีกขาได้สูง แล้วลงรูปในอินสตาแกรมแต่กลับโดนมองในทางลามก เจอแบบเนี้ยซีเรียสหรือเปล่าครับ
จริง ๆ แล้วทุกคนก็ควรจะรักตัวเองนะ ก่อนที่เราจะเอาความรักของเราไปให้คนอื่น ปัญหาคริสว่าทุก ๆ คนมีอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราคุยกันเคลียร์หรือเปล่า กับทุกคนนะคะ Time to love yourself อะค่ะ ไปตรวจสุขภาพไปทำอะไรกันบ้างเนาะถามว่าเป็นปัญหาแบบโอ้โหยิ่งใหญ่ไม่มี
ยัง in love แบบรักกันดีอยู่
เหมือนเดิมค่ะ อย่าไปมองว่าลามกสิเต้นบัลเล่ต์คือเต้นบัลเล่ต์คริสก็ไม่นึกว่าคริสยังเตะขาได้สูงขนาดนั้น น่าเสียใจจังเลยที่คนไทยบางส่วนนะเห็นศิลปะเป็นสิ่งลามกอะค่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้ไงของแบบเนี้ยมันต้องเรียนนะไม่ยิมนาสติกบัลเล่ต์อะไรอย่างเงี้ยน่าเสียดายค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบที่อื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็คงไม่ได้มองอะไรที่มันเป็นแบบวิจารณ์ในไปทางลามกค่ะ ไม่โกรธหรอกค่ะ แต่ว่าน่าจะสนับสนุนในการให้ไปเรียนเพิ่มเติมดีกว่า <laughs> ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าโลกที่อื่นอ่ะเขาไปถึงไหนกันแล้วแบบศิลปะอะไรเงี้ยค่ะ
นี่เป็นไง
ชอบคำพูดนี้มากครับ
โดนแบบเจ็บๆไปเลย
โลกมันไปถึงไหนแล้วสำหรับศิลปะ
ก็คือเป็นรูปของคุณคริสที่เขาฉีก 180 ฉีกขา 180 แนวตั้ง
ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนปกติ 180 เราจะเห็นแนวนอนอยู่กับพื้นใช่ แต่ว่าคริสเนี่ยเขาใช้1ขายืนแล้ว1ขาฉีกขึ้นไปอย่างนี้เลย
ตรงเลยฮะ
เป็นเส้นตรงเลย
โอ้ต้องเข้าไปดูไอจีหน่อยละ ครับผม
ผมไม่แน่ใจว่าลบไปหรือยังนะ หลังจากที่โดนวิจารณ์นะครับ แต่ว่าก็เป็นภาพสวยงามไม่ได้ดูลามกหรอก
ถ้าเรื่องของบัลเล่เรื่องของโยคะเขาก็ทำกันเยอะแยะใช่ไหมอย่าไปคิดมากเลย ศิลปะมันดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคดีนี้ก็แสบเหมือนกัน
เป็นกระแสอยู่ใน IG นะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเกี่ยวกับคู่รักเด็กแนว
แอมมี่บอททอมบลู แอมมี่บอททอมบลู
โอเค
ครับผม
bottom มันเลยมันงงๆนะแอมมี่บอททอมบลู
ครับผม
กับน้องไอด้านะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องลาลาเบล
ครับผม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับสน.แสนแสบครับ
สน.แสนแสบ